แน่นอนนี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 800 คำเกี่ยวกับปืนพกใหม่ของกองทัพเรือแอฟริกาใต้ พร้อมข้อมูลราคาและมีintro สำหรับช่อง Auto Update เป็นภาษาไทย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Update ช่องที่จะพาคุณอัปเดตทุกข่าวสารใหม่รอบโลก ทั้งเทคโนโลยียานยนต์อาวุธทหารและอีกมากมายอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวเด็ดที่คุณต้องรู้ก่อนใคร วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับปืนพกใหม่ล่าสุดที่กองทัพเรือแอฟริกาใต้เพิ่งเปิดตัว และสร้างความสนใจอย่างมากในวงการทหารระดับโลก ด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยสมรรถนะที่พัฒนาอย่างจริงจังและราคาที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวาง กองทัพเรือแอฟริกาใต้หรือ South African Navy ได้ทำการปรับปรุงยุทโธปกรณ์ของตนมาอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายปีที่ผ่านมา และล่าสุดในปี 2025 นี้พวกเขาได้ประกาศใช้งานปืนพกรุ่นใหม่ที่จะมาแทนที่ปืนพกรุ่นเก่าที่ใช้งานมายาวนาน โดยปืนพกรุ่นใหม่นี้เป็นผลงานความร่วมมือกับบริษัทผู้ผลิตอาวุธชื่อดังภายในประเทศแอฟริกาใต้เอง และบางส่วนได้รับการออกแบบโดยใช้เทคโนโลยีจากยุโรป ปืนพกรุ่นใหม่นี้มีชื่อเรียกว่า VektorPX25 Tactical ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการในการใช้งานของทหารเรือโดยเฉพาะ ทั้งในภารกิจภาคพื้นดินการขึ้นเรือหรือแม้แต่การป้องกันตนเองในระยะประชิด ตัวปืนใช้กระสุนขนาด 9 มิลลิเมตร ซึ่งเป็นมาตรฐานของปืนพกทางทหารทั่วไปในปัจจุบัน โดยตัวลำกล้องมีความยาวประมาณ 4.5 นิ้วพร้อมรางติดอุปกรณ์ใต้ลำกล้องเพื่อให้สามารถติดตั้งไฟฉายหรือเลเซอร์ได้อย่างสะดวก น้ำหนักของตัวปืนอยู่ที่ประมาณ 900 กรัมทำให้สามารถพกพาได้อย่างคล่องตัว ไม่หนักจนเกินไปตัววัสดุใช้โพลิเมอร์ผสมโลหะพิเศษที่มีความทนทานสูง และยังสามารถกันน้ำได้ในระดับมาตรฐานของอาวุธทหารเรือ อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบความปลอดภัยที่ได้รับการออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน โดยมีทั้งตัวเซฟแบบ manual และเซฟอัตโนมัติเมื่อไม่ได้ใช้งาน นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันการลั่นไกโดยไม่ได้ตั้งใจ และมาพร้อมกับระบบสไลด์ที่ทำให้reload กระสุนได้เร็วขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพ ด้านการยิงทดสอบปืนพก Vector PX25 Tactical ผ่านการยิงกว่า 10,000 นัดในการทดสอบจริงในหลายสภาพแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นในที่ชื้นในน้ำเค็ม หรือแม้กระทั่งในสภาพฝุ่นทราย ซึ่งปืนยังคงทำงานได้อย่างเสถียรและแม่นยำ ถือเป็นจุดแข็งที่สำคัญสำหรับการใช้งานในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายของกองทัพเรือ นอกจากฟังก์ชันที่ยอดเยี่ยมแล้ว เรื่องราคาก็เป็นที่น่าจับตามองเช่นกัน เพราะแม้จะเป็นปืนทหารที่ใช้งานจริง แต่ราคาต่อกระบอกของ Vector PX25 Tactical อยู่ที่ประมาณ 800 ดอลลาร์ หรือประมาณ 29,000 บาทไทยเท่านั้นถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างสมเหตุสมผล เมื่อเทียบกับปืนพกระดับทหารอื่น ๆ ในระดับโลกซึ่งบางรุ่นมีราคาสูงถึง 1,200 ดอลลาร์ขึ้นไป การเลือกใช้ปืนพอกรุ่นนี้ยังแสดงให้เห็นถึงทิศทางใหม่ของกองทัพแอฟริกาใต้ที่เริ่มหันมาใช้เทคโนโลยีภายในประเทศมากขึ้น เพื่อลดการพึ่งพาการนำเข้าและเสริมสร้างอุตสาหกรรมอาวุธภายในประเทศ มีรายงานว่าทางกองทัพเรือได้สั่งซื้อปืนรุ่นนี้เป็นจำนวนมากกว่า 5,000 กระบอก เพื่อแจกจ่ายให้กับหน่วยต่างๆ และเตรียมขยายการผลิตสำหรับใช้ในกองทัพอื่นๆ รวมถึงอาจเปิดตลาดส่งออกในอนาคตหากผลตอบรับดี ในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธ ปืนพก Vector PX25 Tactical นับว่าเป็นปืนที่มีความสมดุลทั้งในด้านดีไซน์ ฟังก์ชันและราคาเป็นอาวุธที่มีศักยภาพสูงสำหรับกองกำลังทหารในยุคใหม่ ที่ต้องการอาวุธที่มีความทนทาน ใช้งานได้จริงและพร้อมสำหรับทุกสถานการณ์ ถ้าคุณผู้ชมเป็นคนที่สนใจเรื่องอาวุธ หรือชื่นชอบการอัปเดตเทคโนโลยีทางทหารใหม่ๆ บอกเลยว่าปืนพอกรุ่นนี้ไม่ควรมองข้าม และอาจกลายเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ถูกจับตามองจากกองทัพประเทศอื่นๆ อีกมากมายในอนาคต และนี่คือทั้งหมดขององค์การอัปเดตวันนี้จากช่อง Auto Update หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ หากคุณต้องการแปลงสคริปต์นี้เป็นเวอร์ชัน2,000 คำหรือเพิ่มภาษาไทยอังกฤษสลับกันเพื่อทำเป็นวิดีโอแปล 2 ภาษา แจ้งได้เลยครับ